สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมครับ วันนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับไฟ ไฟรูปปั๊มโชว์นะครับ ไฟตัวนี้นะครับ จะโชว์ก็ต่อเมื่อกรองโซล่าตันนะครับ หรือมีน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนกรองโซล่าของ Toyota Vigo ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ หรือไม่มีความรู้ด้านช่างนะครับ ก็อาจจะต้องทำ mark ไว้ก่อนนะครับ ตรงเสื้อกรองโซล่านะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ เพื่อลืมนะครับ เอาเมจิกแต้มไว้นะครับ สิ่งที่ต้องถอดนะครับ คือปลั๊กนะครับปลั๊กไฟนะครับท่อน้ำมันเข้านะครับท่อน้ำมันออกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ปลั๊กเซ็นเซอร์ข้างล่างครับ เราไปถอดกัน วิธีถอดปลั๊กนะครับ แค่กดแล้วก็ดึงออกออกมาเฉยๆ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะมีคีมแค่ตัวเดียวนะครับ เอาไว้บีบเหล็กรัดนะครับ บีบออกแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็มีมีตัวล็อกตัวนี้นะครับ ยกขึ้นเลยครับงัดเบาๆก็ได้ครับ เวลาถอดก็หมุน หมุนออกได้เลยครับหมุนออกนะครับ mark mark ที่เราทำไว้นะครับ ก็ดูดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆยกหัวออกมา ครับนี่นะครับกรองโซล่าลูกเก่านะครับ ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนเสื้อกรองโซล่านะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เป่าให้ดีนะครับ ระวังตัวลูกลอยข้างในนะครับ ส่วนหัวก็ครับล้างเป่าทำความสะอาดเช็ดเช็ดเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี O-ring นะครับ เปลี่ยน O-ring ไปด้วย O-ring นี่ก็อย่าลืมเปลี่ยนใหม่นะครับ ของใหม่มาก็จะมีมาให้นะครับ พอเวลาเราใส่ใส่แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนเข้ามาให้สุดนะครับ mark ที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็ตรงกัน โอเค เป็นเสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ใส่ ใส่นะครับ ก็จะมีร่องแล้วก็กดลงไป ปลั๊กตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งเสียบ ครับใส่กิ๊บล็อกให้เรียบร้อยนะครับถ้าปลั๊กข้างหลังก็เสียบแล้วแต่ตัวนี้อย่าอย่าเพิ่งเสียบนะครับแล้วก็แยก การดับไฟนะครับดับไฟกองโซล่านะครับพอแยกจนตึงมือแล้ว นะครับ เราก็ไปติดเครื่อง นะครับพอติดเครื่องแล้วเราค่อยเดินมาเสียบปลั๊ก นะครับติดเครื่องตอนนี้ยังไม่ดับนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสียบปลั๊กกัน โอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊ก เราจะไปดู โอเคดับแล้วนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเปลี่ยนกรองโซล่าดับไฟ นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ